สวัสดีครับ แล้วก็กราบสวัสดี ขออนุญาตขออภัยใช้มือเดียวสวัสดี เพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์ บ่ถือบ่ซ่ากัน พบกับคำมอส ลำเพลิน Official ครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่อำเภอพนมไพรครับ พนมไพร จังหวัด LA
LA มุกนี้ก็จะเล่นเกลื่อน
บ่
<laughs> บ่แม่นลอสแอนเจลิสเด้
มื้อนี้เฮาอยู่ LA เด้ ผู้ใดเหล่านี้ย่างตอดๆ อยู่นี่
ผมมาฮอด
เอ้ย อันนี้อาเจียนครับ อาเจียนยังเกาะ
ฮะ
อาเจียนยัง
อาจารย์ตันโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอิ้นอาจารย์เถอะพ่อ
อาจารย์ตั้น
ตัน
ตัน ซึ่งมันเอิ้นยากเว้ย เอิ้นที่มันง่ายๆ โลด
ฮะ เอิ้นดำ
เออ
ก็เจ้าเอิ้นเนาะ เอิ้นง่ายเนาะ
เออ ผมก็ฮอดก็มาฮอดด้วยกันแหละพี่น้องนะครับ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาแวะ
มาแต่บ้านพ่อ
อาบน้ำนำวัดแน่ นอนในเล่นในวัดแน่ไปซะตัว
บ่ว่าพ่อได้เมือบ่
ก็เมืออยู่ เมืออยู่ ก็มื้อนี้สนามกว้างกว้างเลยพี่น้อง สนามกว้างมาก ดีครับ ดีครับ สวัสดีจ้า จ้า
คือมันก็คิดเจ้าแท้
เออ ปูสาดแล้วบ่ เจ้
มาแรงร้องม่วนๆ เด้อ
เอ้า ร้องม่วนอยู่เด้ล่ะ ซุมื้อร้องบ่ม่วนแม่นบ่
ว่าซั่นมาเบิ่งบ่ ไปเบิ่งเจ้าได้อยู่เสียงอีสาน
ครับ
เออ สิมาเอาที่หนึ่ง
จ้า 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 ข้อยจำหน้าได้อยู่เด้ ผู้ใดเว้าหยังกับข้อย ครับ มื้อนี้บ่ทันได้มีผู้มาปูสาดครับ แต่ว่าจั่งใดก็มาแท้ <coughs> สนามกว้างมากครับ เล่นอยู่ในสนามโรงเรียน โอ้ โรงเรียนเพิ่นก็ใหญ่ เพราะนั้นผู้ที่มาใช้บริการหรือว่ามาท่องมาเที่ยว มาเบิ่งคอนเสิร์ตสำหรับคืนนี้นะครับ เรื่องไม้ลูกชิ้น เรื่องขวด เรื่องแก้ว ต้องระวังทีเดียว เพราะว่าบุตรหลานของท่านเรียนหนังสือที่นี่ แล้วก็ใช้สนามนี้นะครับ ประกอบกิจกรรมเรื่องการกีฬาด้วยนะครับเนาะ นักเรียนกับการกีฬา โรงเรียนกับการกีฬานี่ขาดกันบ่ได้ เพราะนั้นไม้ลูกชิ้นนะครับ ขวดแก้ว อะไรที่มันเป็นอันตรายต่อบุตรหลานของท่าน ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ เหมือนเดิมเช่นเคยนั่นแหละพี่น้องนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนั่นก็คือหมายความว่า เพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่น ปกติ เหมือนอย่างที่ได้ปฏิบัติมาณทุกๆวัน จบจากมือนี้นะครับอำเภอพนมไพรแล้ว ส่วนตัวผมเองผมก็สิแล่นเข้าบ้านสะก่อนที่จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ยามเช้าสวยๆแน่ผมก็สิ เดินทางเข้ากรุงเทพด้วยรถคู่ใจผมนะ Toyota Mighty X 9093 9390 นะครับ ส่วนรถ Isuzu มังกรทองของเฮียธนพัฒน์ที่ให้มานะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วขี่ได้แล้ว ทะเบียนเพิ่นกะ 8049 ออกมาแล้วงวดที่แล้วนะครับ โอ้นักร้องใหม่ตัวนี้ไหม
ยืมเงินแน่ ยืมเงินแน่
นักร้องใหม่โอ้บ่เว้านำดอกขยืมเงิน
ฮะคือว่ารถเสียดูเสียดันแท้
บ่ได้ยิน ก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆแม่น
เสียอีก ไปกรุงเทพอีกด้วยเนี่ย
ก็ขับมันด้วยความระมัดระวังนั่นล่ะ
เออ
อันนี้เบาตุ้ยมันนี่เบาตุ้ยสิไปไสนี่
ไปงานครับ
ไปงานไส
นี่ครับอยู่สาวน้อยสิไปงานอยู่ไส
มันบ่ทันได้ฮอดเด้มันทันได้ฮอดนั่งซะก่อนนั่งซะก่อน
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วบ่ได้ครับบ่ได้
นั่งซะก่อน ขอจัก5 บาทนี่
5 บาท ผมต้องขออายนะ
ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องแล้วมาเจอไอ้ไส้ต้องขอ5 บาทนะไอ้
ฮะ
ต้องขอ5 บาทแม่นบ่
ขอ5 บาท
เรื่องจริง เอามาจัดมาหนึ่งดอก
มื้อนี้ ไอ้ว่าสิ โอ้มันเว้าได้อยู่ดอกเนาะบางเนาะ
ครับ
บางเว้าได้อยู่เด้
ได้อยู่ครับบ่ได้ไทย
เออเราบ่ได้ถ่ายเว้าได้
ครับ
ให้ได้บางมาตัวหนึ่งเด้
ได้มาใส่
โอ้ได้มาจากพุ่นล่ะทางภูพานพุ่นล่ะ
ฮะ
เดินมาจากทางภูพานพุ่นบ่ได้ไปล่าเด้บ่ได้ไปล่าเนาะเพิ่นเอามาให้
เออนั่นไหนต่อ ครับนั่นไหนต่อ ครับ
ตายแล้วล่ะ ว่าอ้ายเอามาให้เฮ็ดจั่งใดน้อนี่วะ
ครับ
บัดนี้ก็ จักว่าซื้อหยังตัวซื้อหยังมาเนี่ยเอามาฝาก
แต่เจ้าจะไปไทยเด้อ
เพิ่นผมบ่ถ่ายบ่ถ่าย
ขอยลืมบอกเจ้าบางมันเป็นสัตว์ห้ามไปไทยเด้อ
ใช่มันถ่ายไม่ได้
ช่องโดนแดงเลยนะ
ถ่ายไม่ได้เลย ห้ามถ่ายเด็ดขาด
กับบางกับปอมทุกอย่างนี่ห้ามเลย
ว่าแม่นตายแล้วก็สร้าง
ครับมันเป็นสัตว์สงวนไม่ได้งูทรงงูสิงนี่จบเกมเลยถ่ายไม่ได้
บ่ได้
งูสิงบางกระป้อมนี่ไม่ได้เลย
เหรอ
ครับ มันเป็นสัตว์สงวน
เดี๋ยว หัวพญานาคถ่ายได้ไหม
อันไทยเดียวกันนะที่ได้ยัง <laughs> อ้ายกล้องคือสัตว์แท้เป็นไงเขาที่ตามสายเนี่ยผมบ่ได้ลืมถามอะไรคุณมื้อนี้
คาดว่า คนติดตามเกือบ50,000ละ
เอาคือเลิศแท้ เปิดได้จักเดือน
เลือด เปิดได้เท่าใดมันท่านประมาณเดือนละมั้งเนี่ยประมาณเดือนละมั้ง
เอาซ่องไผกันแน่นี่
ซ่อง เอาซ่องไผล่ะเนี่ยโอ้ บายบาย เออน้องฮักน้องฮัก ครับ
บ้านโล่งปิดน้ำเด้
ท่านที่ฝากรถให้ไปเอารถที่ฝากไว้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไปไวๆให้ไปเอารถ เดี๋ยวนี้กรรมการจะรีบกลับบ้านกันหมดรถจะออกให้ไปเอารถเพราะเดี๋ยวนี้หมดเวลาฝากแล้ว <laughs> เจ้าของเพลง
บ่เลี้ยงไหลมันไหล
พ่อย่ำใดกะห้องได้ย่ำนั่น แม่เสียว ได้หยังไปกิน ได้หยังกิน เดี๋ยวคอยตามไป
ว่าพวกกูเองที่ละ
เอาไฟต่ำบ่พอ
ย่างเวียดนี่น้ำในของน้ำไหลกากจาก
บ่
เอา หวังดีกับบ่ได้โอ้ยเว้ย จะมีหยังดอก
ว่าเขามาสาธิต คนแต่เก่า
อาทิตย์หยังก่อน
พ่อใหญ่เป็นผู้เหลา หลานผู้ไฟมาจูดบ้านนี้
เออ
พ่อใหญ่ก็เลย เคลียร์ไฟใส่หลาน ออกขากอยู่
พวกนึงนี่บ่
เออเพราะว่าถ่ายคลิปว่างั้น
บ่
ดีดี
มันซื้อมาพริก20 บาทน้ำเพิ่นมา
ได้แล้ว ให้ลูกเราเคลียร์ใส่ขามัน
ซื้อ5 บาท
อืม โอ้เคยเห็นแล้วดิ อันคลิปบังไฟแตกไหมโอ้เนาะ มันแตกแล้วมันก็มันเหลือ
คันถามหยังก็ถามบ่คือพ่อรวย
เอาอีกแล้ว
เอากูมักคือสีแนวอยู่ซั่น
โอ้ยอันมานอนอยู่น้ำเขาเหมือนมือ
ตีกันอีกแล้ว
ตรงไว้นะ
พ่อกับลูกก็ได้
ย่ามเขาสิอาบแล้วไปหาตรงน้ำเขาไว้
กูเล้าไม่แม่กูเฮ็ดบังไฟโลดเนี่ย
ว่า
เฮ็ดบ่วงห่างพื้นที่
เออ
ลิ้นออกแล้วพี่น้องเลย
ลุง ปิดว่าวแล้วครับ ปิดว่าวฟักนี่มันเกิดอะไร
เฮ็ดแล้วแย่ไฟบ่
เออ
เอาเบิ้งเล่าในเด้อนี่เด้อพ่อแหลมนี่เด้อแล้วเราอันนี้อยู่นี่ ลิ้นเราออกแล้วเด้
ตายแล้ว
กูว่า
<laughs>
สวยได้อีกแล้ว
นั่งเราอยู่นี่เทิงลิ้นออกเบิ้งเล่าในเด้อ
ประเทศจีนเด้อมือเนี่ยบัด
บ่
เฮ็ด ไอ้เฮ็ด หัวยา
หลานไปเอาไฟมา
พอจะเห็นแล้วแย่ของไฟติ
หลานเอาไฟมาใส่ที่บ้าน
บ่
โอ้ยคือบ่หาแนวอันใส่มือแหน่พ่อมันสิ
บ่ได้ห้องเลย
ด้านเบิดเลยนี่
โอ้ยตาย
พ่อใหญ่นั่งเหลาต่อกันร้านกันดื้อตีนดื้อมือเด้อบาดนี้
เอาจุดบัดนี้
ถ่ายถ่ายถ่าย
มันคือเสียงหน่อย
จังซี่ล่ะ
นี่
หลานดื้อตีนในมือพ่อใหญ่ก็เลยเห็นไฟลูกพ่อใหญ่เลยเคลียร์ใส่หลานด้วยบ้าน ภาคสอง
ภาคสอง
ภาคนี้บ่ ไฟปึ้มคือภาคแรกวะ
นี่เกียร์เด้อโพด
เคลียร์เลย
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมีภาคสาม
เดี๋ยวจะเคลียร์กับเจ้าหัวก่อนเด้อพ่อ ไปเบิดเลย
ชีแหละพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วนไป
หัวยาขึ้นไปเรา
พ่อกินข้าวไป
โอ้ยกินข้าวกับปลาแดก
ข้อยได้บั้งมาตัวหนึ่งอยู่เด้
โอ้ยเว้าไรขี้เดียด
บั้งแหม
แต่ว่า
ป๊าด
กินแค่นึงโอ้ยหักแตกหักแตก
สั่งว่าแท้
ได้น้อยบ่ดอกว่า
ตัวละ300พุ่นเด้พ่อ เขาบ่ถิ่มจักแนวแม้แต่ขี้แกนมันเขาก็บ่ถิ่ม ฟักใส่กันเบิดเลย
หากินยากกว่าบาง
ก็หากินยากล่ะ
หอมดอกกระดวนเลย
นี่แหละอุปกรณ์เราพี่น้อง อุปกรณ์การเฮ็ดเหล็กซี่บั้งไฟก็มี อุปกรณ์ ท่อแป๊บ
เขาก็กล้าเว้าแต่
ท่อ PVC นี่แหละ เลื่อยตัดเหล็ก มีดตอก จักรตอก จักรไม้ไผ่ คนมักเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด
กล้าเว้าใส่แต่กับบักมี
มักไผมักมันตัวแนวหมู่นี้
คนละแนว
โอ้ย บ่
เรื่องความมักนี่
ถือขวดน้ำมา
โอ้ย ลางคนมักหมอลำ บ่เบิ่งจักเทื่อก็ได้หนังแล้วว่าซั่น
ใส่ถ้วยมา ใส่ถ้วยมา มากินนำกัน
มักบ่คือกัน
ก็คือบ่บอกเสียนเส้นให้
ก็คือจั่งผมมักป่ามักต้นไม้นี่ล่ะ ผมก็มักของผม เห็นต้นไม้บ่ได้ คิดแต่อยากสิปลูก เห็นเบี้ยบ่ได้ มีแต่อยากสิขุดไปปลูกไปให้มันเกิด มีต้นโพธิ์อยู่ต้นหนึ่งอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ทางข้ามคลองแสนแสบไปเอกมัย ผมปลูกไว้ต้นหนึ่งอยู่หั่น ต้นโพธิ์บักใหญ่เลย ปลูกไว้ตั้งแต่ปี 2540
ปาดบ่อิ่มนะ
ปี 2540 ปลูกไว้หั่นนะครับ เป็นต้นโพธิ์ ภูมิใจเท่าซุมื้อนี้ เพิ่นก็บ่ม้างถิ่มบ่ตัดถิ่มเด้ เพิ่นก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ
ได้บ่ได้เลย
โอ้ ใหญ่เติบเด้อพ่อ ภูมิใจพร้อมว่าเจ้าของปลูก
แม่น
อยู่ใจเมืองกรุงเทพฯ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปอุตส่าห์บ่ไปล้างขี้ในตั้งเวที
พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับ
เทียบต้นงิ้วไว้ฟังสารดิ
ยายแหลมเราขี่รถคันนี้ได้นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อแลงพ้อกันครับ สนามโรงเรียนอำเภอพนมไพร ติดกับสี่แยกพนมไพรนี่แหละนะครับ ติดกับสี่แยกไฟแดงพนมไพรพ้อกันนะครับ สำหรับรอบค่ำคืนวันนี้นะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ อะไรพ่อ